อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกังโยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวโกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปปาโทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทังโหติ
เมื่อสิ่งนี้มี
สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาปัจจยา จึงมีสังขารา สังขารปัจจยา วิญญาณัง
เพราะมีสังขารปัจจยา
จึงมีวิญญาณัง วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณปัจจยา จึงมีนามรูปัง นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปปัจจยา จึงมีสลายตนัง สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะปัจจยา จึงมีผัสโส ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะปัจจยา จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาปัจจยา จึงมีตัณหา
ตัณหาปัจจยา
อุปาทานัง เพราะมีตัณหาปัจจยา จึงมีอุปาทานัง อุปาทานะปัจจยา ภโว เพราะมีอุปาทานะปัจจยา จึงมีภโว ภวะปัจจยา ชาติ เพราะมีภวะปัจจยา จึงมีชาติ
คือการเกิด
ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติ เพราะมีชาติคือการเกิดปัจจยา จึงมีความแก่ ความตาย ความโศกะ ความปริเทวะ
ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นใจทั้งหลาย
จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวเมตัสสะ
เกวลัสสะ ทุกขันธัสสะ สมุทโยโหติ เพราะความเกิดขึ้นแห่ง
แห่งทุกขขันธ์ทั้งสิ้นนี้
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
ตเววะ อาเสสวิราคะ
นิโรธา สังขารนิโรโท เพราะมีความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเชียว จึงมีความดับแห่งสังขาระ สังขารนิโรธา
วิญญาณนิโรโท
เพราะมีความดับแห่งสังขาระ จึงมีความดับแห่งวิญญาณะ
วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณะ จึงมีความดับแห่งนามรูปะ นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปะ จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา
เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทานะ อุปาทานิโรธา ภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่ง
อุปาทานะ จึงมีความดับแห่งภวะ
ภวะนิโรธา
ชาตินิโรโท
เพราะมีความดับแห่งภวะ
จึงมีความดับแห่งชาติ คือการเกิด
ชาตินิโรธา
ชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสา นิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาติคือการเกิดนั่นแล จึงมีความดับสิ้นแห่งความแก่ ความตาย ความโศกะ ความปริเทวะ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นใจทั้งหลาย เอวะเมตัสสะ
เกวลัสสะ ทุกขังขันธัสสะ
นิโรโธโหติติ ความดับลงแห่งทุกขันธ์ทั้งสิ้น
นี้
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ